จังหวัดกาฬสินธุ์ ดำเนินกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยการจัดกิจกรรมคิกออฟโครงการ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ มอบหมายให้นายธวัชชัย รอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมคิกออฟ โครงการ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกันเฉลิมพระเกียรติ ณ บ้านหนองแวงใหญ่ หมู่ที่ แปด ตำบลภูปอ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์ และอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานต่างๆ เทศบาลตำบลภูปอ เหล่าผู้นำชุมชน เยาวชนในพื้นที่ และสมาชิกเครือข่ายโคกหนองนาโมเดล โดยมีเหล่าภาคีเครือข่ายที่เข้าร่วมจำนวนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คน
ทำไว้ ซึ่งก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับว่า พี่น้องของเราทุกภาคส่วนรวมทั้ง เจ็ดภาคีเครือข่ายเราได้ร่วมกิจกรรมกัน อย่างคับคั่งนะครับ เพื่อตอบสนองนโยบายของกรมการพัฒนาชนกระทรวงมหาดไทยและก็เรียนว่า กิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยก็ จะเป็นการต่อยอดในเรื่องของ โครงการบ้านนี้ มีรัก ปลูกผักกินเองนะครับของกรมสมเด็จเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์โดยการนำท่านนายอำเภอและก็ ในส่วนท่านนายกเทศมนตรีนะฮะตำบลปอทีมงานก็มีความเข้มแข็งนะครับเราขอ ยืนยันว่าในกิจกรรมดังกล่าวเราก็ จะทำการในเรื่องของการขยายผลนะโดยมีการ ในลักษณะเช่นมีโอกาสกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะไป ทุกๆหมู่บ้านครับ
โดยมีกิจกรรมขยายผลต่อเนื่องมากมาย อาทิ กิจกรรมมอบเมล็ดพันธุ์ผัก สามสิบ ชนิด ให้กับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน เพื่อนำไปขยายผลโครงการ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกันสู่ชุมชน มีกิจกรรมการปลูกไม้ผลจำนวน ห้าสิบ ต้น และปลูกผักในแปลงสาธิตจำนวน ห้า แปลง โดยใช้พลังผู้นำต้นแบบ ผู้นำต้องทำก่อน เป็นตัวอย่างให้แก่ประชาชน สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร มีกรีนมาร์เก็ต ตลาดสีเขียว โดยเครือข่ายโคกหนองนาโมเดล ซึ่งมีการนำผลผลิตทางการเกษตรจากแปลงของครัวเรือนต้นแบบมาจัดจำหน่าย และมีการเปิดตู้ปันสุขเพื่อสนับสนุนครัวเรือนยากจนและคนยากไร้ ซึ่งผลการดำเนินกิจกรรมทำให้เกิดถนนเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันในพื้นที่ตำบลภูปอ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และขยายไปยังครัวเรือนอื่นๆในชุมชน และถนนสายอื่นๆในพื้นที่ มีแหล่งอาหารในครัวเรือน เกิดการแบ่งปัน สร้างความรักใคร่ในสังคม เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์และฟื้นฟูบำรุงรักษาพันธุ์พืช และทรัพยากรธรรมชาติ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน สู่การร่วมกัน สร้างความมั่นคงทางอาหารต่อไป
ยืนหยัดหยัดยืน เพื่อเมืองไทยของเรา
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เฮ้